อะไรอ่ะ
กะเพราปลาทู ยูหูยูหูมากคือสงสัยมานานแล้วว่าทำไมกะเพราไม่เคยใส่ปลาทูเลยโอ้โหวันนี้โล่งโปร่งสบายเลยเพราะเขาจัดให้แล้วจ้า
มีที่ไหนอะคุณ
ไปกินกันนี่อยู่แถวแถวซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 22 นะคะ อยู่ในกรุงเทพนี่แหละพี่เอ
เหรอ
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยไหมเสร็จรายการเสร็จปุ๊บ
ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่าจริงๆแล้วกะเพราปลาทูเนี่ยมันน่าจะเกิดแถวไอ้นู่นย่านแม่กลองย่านอะไรนู่นนะ
ใช่ใช่แต่นี่อยู่ในกรุงเทพเลย
อุ้ย
นี่ตอบโจทย์มากเพราะสงสัยมานานแล้วล่ะกินมาหมดทุกสิ่งอย่างแล้วนะกะเพราอ่ะทำไมเหลือปลาทูเนี่ยเขาไม่ทำ นี่ไงหน้าตาดีนะเนี่ย
เนื้อเป็นเนื้อเลยอ่ะไปโอ้โหเขาแกะให้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ โหดีงามมากเลยค่ะมาเป็นเนื้อเป็นแบบเป็นตัวเป็นตัวเลยนะครึ่งตัวครึ่งตัวอย่างนี้เลยนะชื่อร้านครัวเถื่อนเอ็มซ่าค่ะมีอาหารตามสั่งเป็นร้อยอย่างอร่อยจนลูกค้าบอกต่อและวันนี้อร่อยจนดังออกทีวีเลยนะคะ
อืม
เมนูเด็ดก็คือเห็นอยู่ตรงหน้านี้แล้วล่ะกระเพราปลาทูเขาก็เอาปลาทูที่แกะแล้วล้างแล้วแกะก้างออกด้วยมาทอดแล้วก็เอาไปผัดกะเพราปรุงรสด้วยซอสผัดที่คิดขึ้นมาเองรสชาติมันก็เลยจัดจ้านถึงเครื่องหอมใบกระเพราด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะที่ร้านนี้เขายังมีปลาทูทำอีกหลายเมนูเลยนะไม่ว่าจะเป็นนี่ปลาทูพริกแกงใต้เป็นไง
นั่น เออน่ากิน
ได้นะได้ ไอเดียนี้มาจากเมนูของลูกค้าที่สั่งคือตอนแรกก็คิดไม่ออกหรอกแต่ลูกค้ามาพี่ลองปลาทูไปทำอันนี้สิ
อืม
ก็คือไปทำพริกแกงใต้อย่างเงี้ยเขาก็เลยลองแล้วเฮ้ยได้นะคะแล้วก็ไปต่อด้วยกะเพราหมูแดดเดียวเออจริงเอาหมูแดดเดียวมาผัดกะเพราก็ได้อยู่นะเนื้อแดดเดียวก็ยังได้ถูกไหม
อืม ได้ มัน ได้
เออผัดตะไคร้กุ้งสดนะนี่ผัดตะไคร้กุ้งสดมาละ
อืม
และยังมีสตอกุ้งผัดพริกแกงใต้
ครับ
เออทั้งหมดทั้งมวลนี้50 บาท ชยา
คุณในกรุงเทพเนาะ
โอ้อยู่ในกรุงเทพ50 บาทอะเก๋ไก่ใช้ไรมาก
อืม
นะเจ้าของร้านค่ะชื่อว่าคุณเอ็มสรยุทธ์หมู่แสนกอกับแฟนสาวคุณปูปนัดดาวิชามูลเล่าให้ฟังแบบยิ้มๆเลยอะบอกว่าอย่างเงี้ยคุณเอ็มเขาเคยทำงานประจำอยู่ในห้างเป็นพนักงานแนะนำน้ำหอมแต่พอเจอโควิดใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็ไปเป็นอาชีพอื่นอยู่พักหนึ่งอย่างเช่นไปเป็นไรเดอร์ส่งอาหารนะแต่ทีนี้ไรเดอร์เต็มถนน
อืม
คู่แข่งเยอะมากเอาทำไงดีอะก็เลยเปลี่ยนมาขายหมูปิ้งอะก็ไปไม่รอดค่ะ
อืม
นี่นะคะ
คุณต่อมานะเขาเรียนรู้การทำอาหารจากรุ่นพี่ของคุณปูใช่ป่ะแล้วก็ทำอาหารตามสั่งเริ่มจากขายออนไลน์ก่อนวันแรกขายได้แค่หนึ่งกล่องท้อแต่เขาไม่ท้อเลย
ค่ะ ไม่ท้อเนาะ
ถ้าเป็นเราเราบอกโอ้กล่องหนึ่งจะรอดไหมแต่คุณเอ็มบอกฉันไม่ท้อฉันทำต่อช่วยกันหาลูกค้าแล้วก็โปรโมททาง
เนาะ ค่ะ
Facebook นี่แหละครับจนลูกค้าเนี่ยรู้จักแล้วก็ติดอกติดใจบอกกันปากต่อปากจริงๆสำหรับที่มาของกะเพราปลาทูเป็นยังไงนะครับไปฟังกันเลยครับ
กะเพราปลาทูค่ะเมนูนี้มาได้ยังไงเถื่อน ลูกค้า
ให้เอ็มผัด แล้วก็เอาลงในกลุ่มคนรักผัดกะเพรา หลังจากนั้น ก็ลูกคนก็มากดถูกใจก็บอกน่าทานจังนู่นนี่นั่น
จากวันแรกมีแค่7เมนูครับตอนนี้ประมาณ100กว่าเมนูครับ ทำทันไหมไม่ทันครับทุกวันนี้บอกเลยว่าไม่ทันแล้วก็ ต้องปิดแอปขายแต่ลูกค้าหน้าร้านเพราะว่าทำคนเดียวผัดคนเดียวครับ
ถ้าลูกค้ามีไอเดียอยากจะกินเป็นกะเพราอย่างอื่นเราสามารถทำให้ได้ไหมคะ
ทำได้ครับมีครับมีเหมือนกันครับที่บางทีลูกค้าอยากกินเป็นเมนู
นึกภาพบอกเลยขายดีจนต้องปิดแอปอะ
ปิดแอปไปแล้วจ้าใครจะกินก็ต้อ้งมาที่หน้าร้านจ้า
โอ ค่ะ
นี่
ไปเลยร้านครัวเถื่อนเอ็มซ่าชุมชน200ห้องที่ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน22เขตธนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะเปิดกันตั้งแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มร้านนี่หยุดทุกวันพุธนะหรือจะสั่งผ่านไรเดอร์ก็ได้แต่ตอนนี้ก็ปิดแอปไปแล้ว
เขาปิดแอปไปแล้ว
เราไปกินที่ร้านก็เถอะเอาจริงนะกินที่ร้านได้อารมณ์กว่า
จริง
หอมๆมาจากกระทะนี่นะเนาะต้องมีสัก 2-3 จานแน่นอนเลยอ่ะ
นะคุณ ไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมมีอีกหนึ่งเมนูที่จะนำเสนอกับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการปากท้องต้องรู้หลายคนต้อง
ค่ะ ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8